สวัสดีค่ะ วันนี้จะถ่ายให้ดูมุมร้องเพลงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าได้ยินเสียงเจ้าแจ้วนะคะ ก็จะได้ <laughs> ก็ตรงนี้ค่ะที่ร้องนะคะ อันนี้ก็คือสาวลิน มุมนี้ก็จะรกๆหนึ่งนิดนึงนะคะ เป็นแบบผลิตภัณฑ์ ที่เรากินเราใช้แล้วก็ส่งขายด้วยค่ะ พวกโกโก้แล้วก็เยอะเลยค่ะสินค้านะคะ วันนี้อารมณ์ดีนะคะ ถ่ายให้ดูมุมมุมทำงานแล้วก็ร้องเพลงค่ะ อาจจะมีจะมีแมวกวักนะคะ กวักทั้งวันแล้วค่ะ <laughs> กวักออเดอร์ค่ะ ก็จะมีออเดอร์สั่งมาเยอะมากนะคะ ทำกันไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ โรงงานเรานะคะ วันนี้พิเศษนะคะ ถ่ายให้ดูมุมร้องเพลงพี่ลินค่ะ เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งนะคะ โต๊ะทำงานก็จะรกนิดนึง ให้ดูสาวลินนิดนึงนะคะ อันนี้คืออัลบั้มร้องเพลงนะคะ โอเคค่ะ อันนั้นจะเป็นจะเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟแล้วก็เป็นโกโก้ที่ลินทานอยู่นะคะ แล้วก็ขายด้วย โอเคค่ะ บ๊ายบาย